น้องแบ๊วสวัสดีทีเด็ดมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับฟังข้อมูลมวย ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนรายการพักยก ยี่สิบสี่ หรือ พี เค สองสี่ นะคะ เล่นง่ายระบบออโต้ มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปเรื่องการเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องแบ๊วการันตีค่ะ จด ไอ ดี ไลน์ติดกระเป๋าไว้ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์มานะคะ เพื่อเป็นทางเลือกใหม่ของคนมวย แอท พี วาย ยี่สิบสี่ แอท พี วาย สองสี่ มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ พักยก ยี่สิบสี่ จบครบเครื่องเรื่องมวย พักยกคุณภาพ ผู้สนับสนุนข้อมูลมวยดีๆที่ช่องทุกวันนะคะ ต้องพักยก สองสี่ พี เค สองสี่ ขอบคุณค่ะ อัปเดตโปรแกรมมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปตามเวลาเดิมทุกวันอาทิตย์นะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ คู่ที่หนึ่งนะคะ เป็นมวยรอบปูนเสือสายบี คนแพ้ตกรอบทันทีนะคะ รุ่งทะยานฟ้า สอยิ่งเจริญการช่างเจอกับนำโชคบุรณามวยไทย คู่นี้นะ เลทเปิดไปที่มุมแดงนะ เป็นต่อ สิบเอ็ดแปด และคู่สองสายบีนะ คนแพ้ยังมีโอกาสไปลุ้นกับคนชนะคู่ที่หนึ่งนะ ยอดบัวงามลูกกันทระเจอกับยอดเหล็กแหลม พอพิมพ์ออนหรือต่อพิทักษ์ชัยนะ คู่นี้เลทเปิดไปที่ยอดเหล็กแหลมเป็นต่อ สิบเก้า นะคะ และคู่สามรองคู่เอกเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่เจอกับกำปั้นทองสจเปียกอุทัย คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ เลทเปิดไปที่เพชรประภาพรมุมแดงเป็นต่อ ห้าสี่ และคู่สี่คู่เอกของรายการยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์เจอกับปีใหม่เอราวัณ คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ เลทเปิดไปที่มุมแดงยอดกตัญญูเป็นต่อ ห้าสี่ ค่ะ เลทอาจมีการเปลี่ยนแปลงและจะอัปเดตให้ฟังอีกทีนะคะ รักหนู เอ็นดูหนูชอบการวิเคราะห์มวยของหนูฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เปิดการมองเห็นให้ช่องด้วยนะคะ และกด ซับสไครบ์ เพื่อไม่พลาดข้อมูลมวยดีๆค่ะ ที่ขาดไม่ได้ต้องขอบคุณทุกการติดตามและขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะคะ คู่ที่หนึ่งมวยรอบปูนเสือสายบีนะ คนแพ้ตกรอบทันที รุ่งทะยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างเจอกับ นำโชคบุรณามวยไทยนะ คู่นี้คนแพ้ตกรอบทันทีนะคะ ก็เคยเจอกันมาแล้วนอกรอบตามที่คนอื่นเล่าให้หนูฟังนะคะ รุ่งทะยานฟ้าก็ใช้ความเร็วเปิดเกมเดินออกอาวุธ ก็ไม่เปิดโอกาสให้เจ้านำโชคมีระยะตั้งรับจับทางก็เลยแพ้ไปนะ วันนี้มาเจอกันในเวทีเจ็ดสี ก็ในเมืองกรุงนะ นำโชคก็น่าจะดูได้เปรียบนะ เพราะว่าชกในเมืองกรุงประจำ ย้อนฟอร์มล่าสุดของทั้งสองนำโชคแพ้น็อก ยกสามส่วน รุ่งทะยานฟ้าก็ยืนครบยกสภาพเลือดอาบวิ่งสู้ทนก็มีช่วงเวลาเป็นต่อ ช่วงราคาเป็นต่อนะ แล้วก็แพ้เพราะหมดแรง ถ้าน้องจะหล่นจะร่วงนะ ก็คงหล่นไปแล้วนะ ดูสภาพคนชนะเจ้า ยอดบัวงามนะคะ ก็อิดโรยเลยนะคะ มวยกระดูกมวยเก๋านะคะ กว่าจะผ่านไปได้ก็สู้จนหมดเกือบหมดแรงนะคะ ก็ชนะแบบเหนื่อยๆ คู่นี้เลทเปิดไปที่รุ่งทะยานฟ้าและเป็นต่อ ก็ตามฟอร์มตามที่เคยแพ้ชนะกันมานะคะ ต้นๆแล้วก็ต้องลุ้นหมัด อัปเปอร์คัตของเจ้านำโชคนะ ถ้าต้นๆ ปล่อยผ่านมาปลายๆได้ก็มองว่า เจ้ารุ่งทะยานฟ้าความอึดความทนความแข็งแกร่งแข็งแรงดูดีกว่าเยอะนะคะก็ต้องดูในเกมนะถ้าเข้าไปในเกมนะถ้าเจ้ารุ่งทะยานฟ้ามาแบบเงาะเงาะเงาะนะคะก็ให้ตัวใครตัวมันไปเลยนะคะถ้ามาเล่นลูกฝีมือก็มองว่า อันตรายกับหมัด ของเจ้านำโชคนะคะ แต่ถ้าในเกมมาแบบรัวๆออกอาวุธเร่งเปิดเกมเร่งรัวๆๆๆแบบสไตล์เขาสู้กับยอดบัวงามนะคะก็ใส่ไปเลยค่ะก็คู่นี้นะก็ชอบไปที่รุ่งทะยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างนะคะรูปร่างชกสูงยาวเคยชนะกันมานะถ้าในเกม มาชก ยกแรกไม่เยาะเยาะก็ใส่ไปค่ะ คู่นี้นะตามเส้นกราฟนะคะความสด ความพร้อมนะช่วงการชกนี่ไม่ไกลกันเลยนะคะแดงนำหน้านิดนึงนอกนั้นเท่ากันหมดนะมีโอกาสออกได้ทั้งสองนะคะ เรทล่าสุดเปิดไปที่รุ่งทะยานฟ้าเป็นต่อ สิบเอ็ดแปด คู่สองนะคะยอดบัวงามลูกกันทระเจอกับยอดเหล็กแหลมพอพิมพ์ออนหรือตอพิทักษ์ชัยนะคู่นี้เรทล่าสุดบางเพจก็เปิดให้เจ้ามุมน้ำเงินเป็นต่อ ห้าสี่ แต่ที่หนูได้มาก็เป็นต่อ สิบเก้า นะคะก็ คู่นี้นะต้องวัดดวงเอาเลยนะเพราะว่าชอบทางไหนนะโอกาสออกได้ทั้งสองนะถ้าชอบแบบปิดเกมเร็วก็ให้ไปทางยอดเหล็กแหลมนะคะถ้าผ่านมาถึงยอดบัวงามได้นะย้อนตามฟอร์มนะยอดเหล็กแหลมทำได้ดีทั้งสองไฟนะก็คือแต่ไฟที่ศึกท่อน้ำไทยนะทำแล้วยอดบัวงามทนได้ไงต้นๆเป็นต่อราคากำลัง เอาแพงเลยนะพอโดนบ้างนะ แล้วปลายๆมามียุบมีช้าแล้วก็หมดแรงพลิกแพ้น็อกไปนะวันนั้นนะคะแล้วมาเจอ กันอีกทีนะก็เอาชนะน็อกคืนได้ที่บุรีรัมย์นะด้วยการเปิดเกมไวนะวันนั้นบนเวทีนะมวยยังเต้นดูเชิงกันอยู่เลยนะก็หนูเห็นมีศอกหนึ่งนะกลางเวทีช่วงยกหนึ่งหรือยกสองนะเหมือนยอดบัวงามโดนเข้าจุดอันตรายนะเมาแล้วตั้งแต่ยกสองแล้วแต่เก็บอาการพอเข้ายกสามนะน่าจะปวดหัวหรือมืดไปนะเหมือนไก่ตีกันนะเข้าหูดำแล้วหูหูดับมืดไปเลยประมาณนี้เข้าใจนึกภาพออกว่าพอถูกซ้ำ ซ้ำๆอย่างเงี้ยก็พ่ายไปวันนั้นนะคะตามที่หนูสอดแนมมานะหลังเกมที่บุรีรัมย์นะยอดบัวงาม ได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะนั่นแปลว่าวันนั้นนะน้องไม่ได้ถูกสับศอกเข้าหน้าผากปกติน้องโดนที่จุดอันตรายนะถึงได้ไปหาหมอนะคะแต่โชคดีที่ร่างกายแข็งแรงก็หายไวนะมาทัน เอาชนะในเกมที่สู้กับรุ่งทะยานฟ้าก็เอาชนะไปได้แบบเหนื่อยๆนะในเกมนะดูยุบดูช้านะ ไอ้ที่เจอกับเจ้ายอดเหล็กแหลมนะคะครั้งหนึ่งที่ศึกท่อน้ำไทยนะคะ ก็ต้นๆน่ะเขาเป็นทรงอ่อนแอนไงมวยเวลาโดนเวลาเวลาโดนทำนิดหน่อยนะเหมือนมีอาการนะถ้าไม่สังเกตดีๆนะส่วนเจ้ายอดเหล็กแหลมนะเป็นมวยที่รูปร่างช่วงชกดีแล้วก็ยืนมวยนิ่งออกอาวุธสวยทำนิดหน่อยก็ดูเหมือนสวยเหมือนแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ต้นๆพอทำเขาไม่หล่นไม่ร่วง ไม่ยุบไม่ช้าพอไปปลายมาโดนบ้างมีเหนื่อยมีเป็นลมไงก็พลิกแพ้น็อกสับศอกไปวันนั้นนะคะเจ้ายอดบัวงามพอชูมือยังดูแข็งแกร่งแข็งแรงนะหนูก็เลยมองว่า มันเป็นสไตล์ของมวยอ่อนแอนนะคะคู่นี้นะคะออกได้ทั้งสองแล้วแต่ชอบเลยนะคะเพราะตามเส้นกราฟนี่เท่ากันทั้งทั้งหมดเลยนะคะความสดความพร้อมช่วงการชก การได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักนี่เส้นกราฟนี่ เท่ากันเลยนะคะแสดงว่ามวยคู่นี้ออกได้ทั้งสองเลทเปิดให้ยอดบัวงามเป็นรองหนูก็ชอบไปที่มวยรองก่อนค่ะ ถ้าเอาตามออกอาวุธคมกริบนี่ก็อยู่ที่ยอดเหล็กแหลมนะคะแต่ ยอดบัวงามย้อนฟอร์มไปเขาชกในเมืองกรุงมานานนะคะส่วนยอดเหล็กแหลมเขาก็เคยหายไปนะคะตามที่หนูไปสอดแนมมาก็มีคนพูดถึงว่าถ้าเขาไม่หายไปป่านนี้นะคู่ชกเพื่อนรุ่นเขาอะไปชกคู่สามคู่สี่ก็คือแบบ คือแบบว่าไปแบบว่าขึ้นชั้นไปแล้วนะพอเขากลับมาอย่างเงี้ยก็ถ้าเอาแบบเอาตามข้อมูลที่หนูมองนะยอดบัวงามเขาชกในเมืองกรุง บ่อยกว่าเจ้ายอดเหล็กแหลมยอดเหล็กแหลมส่วนใหญ่จะชกในภูธรแล้วเก่งใช่ไหมถ้า ต้นๆนะกดยอดบัวงามไม่หล่นไม่ร่วงนะมวยทรงอ่อนแอนนะไปปลายมาถ้าทนได้ก็ตามที่ดูหนูว่าเขาทนได้อะปลายมาก็จะเสร็จเขานะคะเจ้ายอดบัวงามนะคะอาวุธเขาเตะขึ้นก้านคอก็มีนะสับศอกก็คมนะเข่านะโยนเข่ายาวๆขึ้นหน้าอกก็มีนะคะวันนั้นบุรีรัมย์นะหนูมองว่าเขาไปพลาดยกสองหรือสักอย่างเหมือนเขาเก็บอาการที่โดนโดนสับศอกเข้าตรงกลางหน้าผากอะ แล้วเขาอาจจะมืดไปเหมือนที่หนูบอกว่าภาษาไก่ตีอะเวลาโดนตีหูดำตีหูตีตามันจะมืดหูดับไปเลยหนูพูดตามมุมมองหนูมวยรองใช่ป่ะเราก็ต้องพูดพูดตามที่หนูคิดไงถ้าไม่ชอบตามที่หนูคิดมองว่าหนูเพ้อเจ้อก็สวนได้นะคะส่วนตัวนะชอบ ถ้าต้นๆไม่หล่นไม่ร่วงระยะยาวเป็นของเรานะคะเขาก็ชกในเมืองกรุงมานานนะประสบการณ์ก็ยืนอยู่ทนยืนได้ทนทนทานนะคะก็ตามที่เห็นเลยนะแต่เขาเป็นมวยทรงอรชนอ้อนแอนเหมือนมวยโง่อะจริงๆอ่ะเป็นแค่ทรงมวยนะคะจริงๆเขาแข็งแกร่งแข็งแรงเลยยืนครบห้ายกตลอดเหมือนสู้กับเจ้าลุงทะยานฟ้าเห็นไหม ลุงทะยานฟ้าวิ่งรัวๆๆๆเขาก็ยังสามารถเอาชนะได้ยืนครบยกห้ายกได้นั่นแปลว่าเขาร่างกายแข็งแรงชอบไปที่มุมแดง คู่สามรองคู่เอกนะเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่เจอกับกำปั้นทองสจเปียกอุทัยนะคะคู่นี้ชกพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เลทเปิดไปที่มุมแดงเป็นต่อ ห้าสี่ นะคะก็ตามสถิตินะสิบแปดไฟท์ที่หนูนับมามีเสมอสองแพ้หนึ่งที่ศึกพันธมิตรนะคะแล้วก็ชนะสิบห้านะคะก็ชกในศึกเกียรติเพชรทั้งนั้นนะคะมีชกนอกบ้านครั้งหนึ่งนะคะไฟท์นี้นะคะก็ชื่อเพชรเอกนะตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะคะก็ไปแพ้ที่ศึกพันธมิตรนะคะแพ้แบบเบียดๆมองใคร ชูใครก็ได้แล้วก็มาแก้มือที่ศึกเกียรติเพชร เอส เค เอส นะคะก็เอาชนะได้ไปแบบขาดลอยนะคะก็น้องก็เก่งพัฒนาตามฝีมือมวยนะก็เก่งนะคะรูปร่างช่วงชกก็สูงยาวนะส่วนใหญ่นะคะก็ชกในบ้านนะสูสีมาส่วนใหญ่จะไร้พ่ายนะคะก็ไฟล่าก่อนที่เขาจะมาชกเสมอไฟล่าสุดเขาก็เสมอกับยอดบัวงามนะหนูมองว่าเขาเก่งนะคะเขาสามารถเสมอเสมอกับยอดบัวงามได้ก็น่าจะแบบว่าเป็นเพราะ มวยกระดูกอ่อนกว่าพอพอยอดบัวงามทำช่วงยกสี่ยกห้าทำนิดหน่อยแล้วอาการน้องออกมียุบมีช้าเสียอาการนิดๆก็เลยชูเสมอนะคะก็ถือว่าน้องเก่งนะคะชูชนะก็ได้นะมองว่าน้องขยันออกอาวุธนะ แล้วก็มาชกรุ่นราวคราวเดียวกันกับเขานะกับเจ้าสิงห์ดำนะคะก็มองว่าสูสีชูใครก็ได้แต่เขาเป็นมวยที่แบบว่า อะไรอะโหงวเฮ้งดีอะเหมือนกับชกศึกนี้แล้วสูสีมาเขาไม่เคยแพ้นะคะเขารุ่นราวคราวเดียวกันเขาชกได้ดีนะคะก็หนูก็เอารูปมาให้ดูนะคะก็ไม่กล้าลงคลิปกลัวกลัวลิขสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้นะคะก็พัฒนามาเรื่อยๆอย่างไฟนี้นะก็ชกกับมวยของท่านอบจนครพนมนะคะก็เอาหมัดนะน็อกมวยเก๋านะหล่นร่วงต้นๆยกได้เลยนะคะ ส่วนตัวนะที่หนูมองเกมนี้เขาเสมอมาไฟล่าสุดนะหนูมองว่า เขาเก่งนะรูปร่างช่วงชกสูงยาวแต่การออกหมัดของเขานะหนูมองว่าการระบบป้องกันตัวเขาดูหลวมๆนะคะ เขายังไม่ค่อยเจอมวยเก๋าไงเขาระบบป้องกันตัวเจอมวยรุ่นราวคราวเดียวกันเขาเลยเอาอยู่ใช่ไหมล่ะเห็นไหมระบบป้องกันตัวอย่างเจอไฟนี้นะการออกหมัดการโดนศอกโดนอะไรเห็นไหมแต่เขาเจอมวยรุ่นเดียวรุ่นราวคราวเดียวกันเขาเลยเอาอยู่แล้ววันนี้เจอมวยเก๋านะวันนี้น้องเจอกับมวยซ้ายมวยฝีมือนะส่วนน้องก็เป็นมวยเข่าอาชีพนะเจ้าเพชรประภาพรเป็นมวยฝีมือเช่นกันนะการผ่านมวยเพชรประภาพรแปดสิบครั้งนะส่วนน้ำเงินนะเจ้ากำปั้นทองเก้าสิบครั้งนะความเก๋าหนูมองว่ากำปั้นทองดูดีกว่านิดๆนะ ตามเส้นกราฟนะพุ่งไม่ไกลกันเลยนะคะนั่นแปลว่ามวยออกได้ทั้งสองนะความสูงเตี้ยสั้นกว่ากันสิบสี่เซนเลยนะรูปร่างห่างกันมากนะเพชรประภาพรเป็นมวยเข่าอาชีพก็มากับความสูงและน้องเป็นมวยที่ใช้หมัดเอาชนะคู่ต่อสู้มาได้บ่อยๆนะคะหนูมองว่าฝีมือหลากหลายนะแต่เท่าที่ดูระบบป้องกันตัวเองนะดูหลวมๆนะและเท่าที่ผ่านมานะน้องชกกับมวยรุ่นราวคราวเดียวกันนะที่ฝีมือไม่มีตัวเก๋ากว่าน้องเลยไม่ถูกกดหลับกดนอนนะเพราะว่าน้องฉลาดรุ่นราวคราวเดียวกันน้องนี่นำเพื่อนนะคะก็จะเจอมวยเก๋าก็ มวยของอบจนครพนมนะวันนั้นนะออกหมัดกดมวยเก๋านะก็น็อก น็อกได้แบบง่ายๆเลยนะยกหนึ่งหรือยกสองนะแต่วันนี้เจอกำปั้นทองนะเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายแม่นยำรุนแรงเท่าที่จำได้ไฟที่กำปั้นทองเคยแพ้ด่วนเก้าเก้าวันนั้นนะออกหมัดใส่ด่วนเก้าเก้าจนได้นับนำก่อนนะคะด่วนเก้าเก้าหล่นแบบเมาเลยนะแล้วมาพ่ายด่วนเก้าเก้าถูกต้อนเข้ามุมนะพลาดแพ้น็อกไปปลายๆนะด่วนเก้าเก้าหมัดธรรมดาที่ไหนนะแต่ไฟนั้นกำปั้นทองนะโชว์ฝีมือเก่งมากๆนะหนูก็ไม่กล้าลงคลิปนะกลัวติดลิขสิทธิ์นะคะก็เล่าไปตามเกมนะคะก็สำหรับหนูนะคะมุมมองหนูนะ เตี้ยสั้นกว่าสิบสี่เซนก็มองว่าน่ากลัวอยู่นะแล้วชกในบ้านของเพชรประภาพรนะคะสูสีมาโอกาสแพ้นะคะสูงนะคะแต่หนูก็มั่นใจในหมัด ของเจ้ากำปั้นทองนะคะไม่งั้นเขาไม่ชื่อกำปั้นทองหรอกถ้ากำปั้นเขาไม่หนักจริงนะชื่อไม่ออกมาแนวนี้นะแล้วอีกอย่างนะคะ หนูมีอะไรให้ดูนะคะเรื่องความสั้นความยาวหนูมองว่า ธรรมดาสำหรับหนูถ้าดูรูปนี้เห็นไหมกำปั้นทองเจอกับเพชรอันดาก็เตี้ยสั้นกว่ากันเห็นไหมเขาสามารถเอาชนะเพชรอันดาได้นะเพชรอันดาก็เป็นมวยเข่ามวยฝีมือครบเครื่องนะสูงยาวกว่ากันมากๆนะคะ ก็หนูก็เท่าที่หนูมองมองมาหนูมองว่ากำปั้นทองเด็กคนนี้มีของดีอยู่ในตัวนะคะก็มีแพ้บ้างชนะบ้างนะวันนี้เจอกับมวยเจ้าถิ่นนะถามว่าชกกลางวันหรือกลางคืนนะไม่ใช่ปัญหานะน้องชกศึกเจ้ามวยไทยบ่อยๆนะล่าสุดนะคะชิงแชมป์ตามสายตาแล้วหนูมองว่าน้องกำปั้นทองน่าชนะนะคะ แต่ก็พูดไปตามมุมมองนะคะวันนั้นก็พ่ายนะคะคนได้แชมป์ก็เป็น มุมน้ำเงินนะคะวันนั้นมองว่าชกได้ดีนะชกกลางวันก็ชกได้ดีชกกลางคืนก็ชกได้ดีนะคะ ก็น้ำหนักปล่อยๆทั้งคู่เท่ากันนะห้าสิบสี่กิโลนะเวทที่ชกแล้วเก่งของมุมแดงนะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบไม่เกินหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์วันนี้ชกในเวทเก่งของเขานะส่วนกำปั้นทองเพิ่มเวทมาชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะปกติชกอยู่หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะคะก็เป็นมวยเข่าในเหนียวหนึบหนับนะครบเครื่องหลากหลายเป็นมวยฝีมือนะมุมแดงเจอกับมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางและแทงหลักเหลี่ยมเชิงดีนะเตี้ยกว่าสิบสี่เซนนะแต่มองว่าเก๋ากว่านะก็เรื่องความสูงเตี้ยสั้นกว่ากันก็เป็นเรื่องธรรมดานะก็มีแพ้ได้ชนะได้เพราะว่าเตี้ยสั้นกว่าสิบสี่เซนนะถ้าเล่นวงในมวยเข่าหนูก็มองว่าเขา เชิงมวยเข่าเขาก็เอาชนะอิคิวซังไปได้นะคะมวยเจ้าถิ่นน้อยอิคิวซังวันนั้นนะสู้กันเบียดเบียดแล้วก็มาเจอกับมวยกระดูกมวยเก๋าอย่างเพชรเอกนะมีลูกแข้งเตะหนักทั้งคู่นะเขากระดูกอ่อนกว่าเขาก็ยังเตะได้สาดแข้งแรงวงในเขาก็ปั้มรัดซัดตีนะเอาชนะไปได้แบบขาดลอยนะคะแล้ววันนี้ถ้าแลกเข่ากันมองว่ากำปั้นทองก็ชนะมวยสูงปี๊ดมาแล้วนะวันนี้มาเจอกันถ้าในเกมแลกหมัดนะที่ผ่านมาเพชรประภาพรเอาชนะมาได้เพราะยังไม่เคยเจอเก๋ากว่าไงระบบป้องกันตัวหนูมองว่าแลดูน้องหลวมๆนะถ้ารุ่นราวคราวเดียวกันหนูมองว่าเพชรประภาพรที่กินขาดนะคะเรื่องความเก่งความเก๋านะวันนี้เจอกำปั้นทองนะฟังแค่ชื่อนะกำปั้นทองนะจะหนักขนาดไหนถ้าบังไม่ดีมีหล่นมีร่วงแน่ๆด่วนเก้าเก้าเจอหมัดเดียวเมามาแล้วนะคะจากการที่หนูย้อนฟอร์มมานะน้องเคยเจอยอดบัวงามต้นๆมวยสดบทมวยเก่าได้ดีนะแต่พอมวยเก่าออกอาวุธน้องดูออกอาการเลยทำให้เสมอนะคะยอดบัวงามมาได้ วันนี้ก็เช่นกันนะคะก็กำปั้นทองเตี้ยกว่าสิบสี่เซนนะก็ผ่านมวยมามากกว่านิดหน่อยนะแต่มองว่าเก๋ากว่านะน้องเจอแต่มวยรุ่นราวคราวเดียวกันนะมาเจอยอดบัวงามก็ออกลูกเสมอนะแล้วก็ไฟล่าสุดเสมอมานะคะเขาไม่เคยไปชกต่างถิ่นแล้วก็เคยเพชรประภาพรเคยไปชกพันธมิตร ครั้งเดียวนะสิบแปดไฟของเขาไปชกที่พันธมิตรก็แพ้เพชรเอกนะ ที่หนูเอาให้ดูต้นๆนะคะแล้วพอมาชกที่ ไฟ มาชกที่เกียรติเพชรเขาก็ไม่เคยแพ้ใครมีแต่เสมอกับชนะรวดนะคะ ก็คู่นี้มันก็ต้องวัดดวงนะเพราะว่าน้องเขาก็เก่งนะคะเพชรประภาพรเก่งนะวันนี้เจอมวยเก๋าอีกระดับหนึ่งนะหนูมองว่าเก๋าเอาอยู่ค่ะคู่นี้ชอบไปที่มุมน้ำเงิน หมัดนี่แหละจะกินกันคู่นี้ชอบมากๆชอบสุดๆชอบไปที่กำปั้นทอง คู่สี่นะคู่เอกของรายการนะยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์เจอกับปีใหม่เอราวัณคู่นี้ชกพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะคะเลยเปิดไปที่ยอดกตัญญูเป็นต่อ ห้าสี่นะมุมแดงเป็นต่อห้าสี่นะ หนูก็ย้อนฟอร์ม ย้อนไปสอดแนมมานะคะเท่าที่ ไปดูมานะปีใหม่เอราวัณเขาก็ชกมานานนะคะตั้งแต่รุ่นเคยเจอกับตะวันฉายเคยเจอหลายๆคนนะคะหนูก็เลยเอาแบบรวบแล้วเอาตามแบบว่าถ้าคิดเยอะไปมากไปมันจะดูแบบว่าตัดสินใจยากนะคะหนูก็เปรียบเทียบแค่ว่ายอดกตัญญูมาชกช่องเจ็ดไม่เคยแพ้เจอฤทธิเดช ก็เอาชนะได้แชมป์ไปแล้วก็ มาเจอเพชรสมานเพชรสมานเขาธรรมดาที่ไหนอะหนูมองว่าอันดับหนึ่งในประเทศนะหาคู่ ชกที่จะสู้เขาได้ยากนะวันนั้นนะเขาได้เปรียบสองปอนด์นะคะเขาก็ม้วนเดียวจบนะเพชรสมานแพ้ขาดลอยนะคะแล้วมาดูปีใหม่นะคะปีใหม่เอราวัณนะเขาก็น่าจะหายไปนานแล้วเพิ่งกลับมานะหนูก็ตัดสินใจตรงที่ว่าเขาเคยแพ้สิทธิชัยสอเดชพันธ์นะคะถ้าเขาแพ้สิทธิชัยสอเดชพันธ์แล้วยอดกตัญญูชนะ เจ้ายอดกตัญญูชนะเพชรสมานมาได้หนูก็มองว่า ยอดกตัญญูได้สูงได้ยาวนะน่าจะพลิ้วกว่านะความเก๋าอยู่ที่น้ำเงินนะคู่นี้เดาเอาเลยนะหนูไม่ค่อยจำฟอร์มไม่ค่อยได้นะคู่เอกนะเดี๋ยวมาดูหลังชั่งอีกทีแล้วค่อยว่ากันคู่นี้ชอบไปที่ยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์นะเป็นมวยรูปร่างช่วงชกสูงยาวนะวันนี้ความสดดู ดูสดกว่าแต่ความเก๋าอยู่ที่น้ำเงินค่ะมันออกใครก็ได้ ที่เด็ดเจ็ดสีขึ้นมาหอนชอบก่อนช่างวันนี้นะคะสำหรับคู่หนึ่งนะคะก็ชอบไปที่ความอดทนความสูงความใหญ่ความยาวเคยชนะกันมานะคะต้นๆไม่หล่นไม่ร่วงนะความอึดความทนความแข็งแรงจะเป็นฝ่ายชนะนะคะถ้ามาแบบรัวๆออกอาวุธแบบว่า รัวๆๆไม่เต้นเยาะๆเยาะนะเล่นไปเลยค่ะไม่ต้องออกแบบนะคะใส่ไปรุ่งทะยานฟ้าแต่ถ้ามาแบบเต้นเยาะๆเล่นลูกฝีมือมาแบบช้าๆตั้งรับจับทางนะก็ออกแบบตัวใครตัวมันเลยนะคะเพราะว่าสู้มวยหมัดยากนะถ้ามาแบบเยาะๆนะคะและคู่สองชอบไปที่ยอดบัวงามนะคะคู่นี้ออกได้ทั้งสองชอบแบบไหนเลือกเอาวัดดวงเลยนะหนูวัดดวงไว้ที่มวยรองตามข้อมูลที่หนูพูดไว้นะคะ ชอบไปที่ยอดบัวงามและคู่สามชอบมากๆชอบสุดๆชอบไปที่กำปั้นทองและคู่สี่ชอบไปที่ยอดกตัญญู ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะรักหนูเอ็นดูหนูชอบการวิเคราะห์มวยของหนูฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เปิดการมองเห็นให้ช่องด้วยนะคะ และที่ขาดไม่ได้ต้องขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ แอท พี วาย สองสี่ มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะพักยกคุณภาพที่หนูเลือกให้ต้องพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการและที่ขาดไม่ได้ขอบคุณทุกๆการติดตามขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ